ตั้งใจแบ่งกินมื้อเล็กวันละ 5 มื้อ แต่สุดท้ายน้ำหนักก็ไม่ขยับเลยสักนิด ทั้งที่คิดว่ายิ่งกินบ่อย ยิ่งเผาผลาญดีไม่ใช่หรอ เรามักเชื่อกันว่า กินบ่อยช่วยเร่งระบบเผาผลาญ กลัวอด กลัวหิว กลัวร่างกายพัง เลยกินจุกจิกทั้งวัน ทั้งขนม กาแฟ ชานมไข่มุก ร่างกายไม่มีโอกาสได้พักจากอาหารเลย จริงๆ แล้วร่างกายเราถูกออกแบบมาให้มีจังหวะกิน หยุดกิน ช่วงที่กิน อินซูลินหลั่ง ร่างกายจะหยุดเผาผลาญไขมัน ช่วงที่หยุดกิน อินซูลินลดต่ำ ระบบการเผาไขมันจะกลับมาทำงานอีกครั้ง พอเรากินถี่เกินไป เหมือนเปิดสวิตช์ให้อินซูลินหลั่งทั้งวัน จนไม่มีช่วงพักให้ร่างกายได้ดึงไขมันมาใช้ อยากให้ระบบเผาผลาญกลับมาทำงานตรงไปตรงมาอีกครั้ง ลองเว้นช่วงบ้าง เริ่มจากงดของหวานระหว่างมื้อ ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดอาหารแปรรูป แล้วค่อยเริ่มทำ IF น้ำหนักจะค่อยๆ ขยับลงเอง ไม่ต้องอด ไม่ต้องทรมาน แค่รู้จังหวะของมัน ร่างกายคุณไม่ได้พัง มันแค่รอคุณให้โอกาสมันได้พัก กดติดตาม Glow Everyday ไว้ คลิปต่อไปจะทำให้คุณเห็นว่าการเผาผลาญมันเรียบง่ายกว่าที่คิดเยอะ